เพราะมันมักจะเงื้อมง่ำเข้าไปครอบงำผู้อื่น ด้วยกิเลสนี้ คืนมีกิเลสนี้ ไม่เท่าไรคนก็เกลียดทั้งบ้านทั้งเมือง นี่เรื่องทางสังคม เกี่ยวกับมานะ ระวังให้ดีๆ มันเป็นเรื่องที่จะมีตั้งแต่เกิดไปจนกระทั่งตาย เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องศึกษามัน และควบคุมมันตั้งแต่เกิดจนกระทั่งตาย ที่เวลาที่ล่วงมาแล้วแต่หนหลังก็ ก็ก็มันก็ล่วงไปแล้ว ก็ว่าตั้งแต่นี้ไป เราก็จะต้อง รู้จัก ควบคุมมานะ อย่าให้มันเป็นพิษขึ้นมา จนกว่าจะตาย ถ้าทำลายได้หมดก็ได้เป็นพระอรหันต์ ไม่ต้องมีใครแต่งตั้ง หมดกิเลสก็เป็นพระอรหันต์เองโดยไม่ต้องมีใครแต่งตั้ง ไม่มีมานะก็จะเป็นความสุขเย็น อย่างยิ่ง ก็คือมานะพื้นฐานที่ว่ามีตัวตนนั่นแหละ ดังบาลีที่ว่า อัสมิมานัสสะวินโยเอตังเวปรมังสุขัง เป็นพระพุทธภาษิตหลักที่สำคัญ เป็นอุเทศ เป็นอุเทศเป็นปาติโมกข์ ของหลักธรรมะ อัสมิมานะ ก็คือมานะว่าเรามีอยู่เราเป็นอยู่เป็นเราอยู่นี่คืออัสมิมานะ ถ้านำออกเสียได้ก็เรียกว่าอัสมิมานัสสะวินโยการนำออกเสียได้ซึ่งอัสมิมานะ โยเอตังนั่นเวโวย ปรมังสุขังเป็นสุขอย่างยิ่ง นั่นก็คือความเป็นพระอรหันต์ แล้วแต่นั่นแหละ บรรลุนิพพานแต่นั่นแหละ ที่จะหมดอัสมิมานะโดยประการทั้งปวง อัสมิมานะแปลว่ามานะว่ามีตน นี่ยังไม่แบ่งว่าดีกว่าเลวกว่าหรือเสมอกัน แต่มันเป็นมานะพื้นฐานต้องมีอยู่ก่อนว่ามีตนคือมีตัวกู พอมีตัวกูมันก็จะแบ่งได้ว่า ดีกว่าเลวกว่าหรือเสมอกัน ที่เป็นของกูมันก็แบ่งได้เหมือนกันว่าเลวกว่าดีกว่า ดีกว่าเลวกว่าและเสมอกัน อะไรที่มันเป็นของกูมันก็พอที่จะจัด ระดับว่าของกูดีกว่าของกูเลวกว่าของกูเสมอกันด้วยเช่นเดียวกัน แต่โดยเหตุที่ว่าของกูนี่มันเนื่องอยู่กับตัวกูนั่นจึงพูดถึงน้อยกว่า พูดถึงไอ้ตัวกูมากกว่า เพราะว่าเมื่อมีตัวกูแล้วทำอย่างไรเสียมันก็ต้องมีของกู มันก็เป็นเงาตามตัวนะ นั่นเราจึงพูดเรื่อง ตัวตน หรือตัวกู นี่มากกว่าที่จะพูดถึงเรื่องของตนหรือของกู ถึงแม้พระพุทธภาษิตที่ว่า ทำลาย มานะ ว่าตนจะได้เป็นสุขเว้ยอย่างนี้ เป็นสุขอย่างยิ่งเว้ยนี่มันก็กินความไปถึงทำลายมานะว่าของกูจะได้พร้อมกันเป็นในตัว นี่ขอให้เรา มองเห็นเข้าใจรู้สึก สิ่งที่เรียกว่ามานะ มันมี อยู่เป็นพื้นฐาน สำหรับจะมีตัวตน จะมีของตน นั้นถ้าอัสมิมานะว่ามีตน ยังมีอยู่แล้วมันก็มีความคิดที่จะ โลภจะโกรธจะหลงอะไรไปจนครบเรื่องของกิเลส อยากได้หรือโลภหรือกำหนัดมันก็เพื่อตัวตน ไอ้โกรธไอ้ประทุษร้ายนี่มันก็เพราะไม่ได้อย่างที่ตนมันต้องการ นี่มันหลงมันโง่มัน สะเพร่านี่เพราะว่าไอ้ตนเนี่ยมันขาด ปัญญาขาดความรู้ที่ถูกต้อง ถ้าอย่ามีตนอย่างเดียวอย่ามีตัวอย่ามีตัวตนอย่างเดียวกิเลสก็ไม่มีที่เกิด ถ้ามันมีความรู้สึกที่เป็นตัวตน ความรู้สึกที่เป็นกิเลสก็ได้ก็ได้อาศัยตัวตนเป็นที่ตั้งแล้วมันก็เกิดกิเลส เรารู้จักจุด ศูนย์กลางของมัน คือตัวตนเป็นที่ตั้งอยู่เป็นจุด เป็นแกน แล้วอะไรๆมันก็ ก็ไปเกาะไปอาศัยไอ้สิ่งที่เรียกว่าตัวตน นั้น เกิดขึ้นอีกมากมายหลายอย่างจนมีเรื่องมีราวมากอย่างมีความทุกข์ นานาชนิด นี่ถ้าทำลายตนลงไปเสียได้ไอ้สิ่งเหล่านั้นก็หมด ไป พร้อมกัน มันก็เลยไม่มีอะไรที่จะเป็นที่ตั้งของ ความทุกข์ หรือของกิเลสหรือของกรรมหรือของอะไร ถ้ายังมีตัวตนอยู่ก็มันมีที่ตั้งของกิเลสของกรรมของผลกรรมอยู่ ก็ไม่สุขได้ พอทำลาย อัสมิมานะ ตัวตนนี่เสีย กิเลสกรรมและผลกรรมก็ไม่มีที่ตั้งที่อาศัยมันก็เลิกกันไปหมด จึงกล่าวว่า เป็นสุขอย่างยิ่งเว้ย ทำลายมานะว่าตนเสียได้เนี่ยเป็นความสุขอย่างยิ่งเว้ย